สวีดัสสวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วครับกับร้านปัญญาเฟอร์นิเจอร์ไม้อยุธยานะครับวันนี้ครับคุณลูกค้าผมพานะครับมาชมเป็น ชุดโต๊ะบาร์ญี่ปุ่นนะครับสองที่นะครับสองที่นั่งไม้สักนะครับทำสีเสี้ยนขาวที่เห็นอยู่ตรงหน้าเลยครับต้องบอกว่าสวยมากคุณลูกค้าเป็นงานไม้สักที่รูปทรงนะครับน่ารักสไตล์แบบมินิมอลนะครับแล้วก็ให้สีแบบสไตล์แบบมินิมอลสมัยใหม่เรานะครับสวยงามมากแต่เน้นย้ำว่าเป็นไม้สักแท้ๆนะครับคุณลูกค้าแล้วก็ทำเป็นสีเสี้ยนขาวนะครับให้เพื่อเขาเรียกว่าให้เข้ากับยุคสมัยปัจจุบันเราให้ได้แบบทันสมัยนะครับโดยที่ลูกค้าได้ไม้จริงด้วยนะครับโดนน้ำโดนอะไรได้ไม่มีบวมไม่มีอะไรนะครับการันตีว่าไม้สักแท้ทั้งชุดเลยนะครับชุดนี้นะครับคุณลูกค้าท่านใดสนใจหนึ่งชุดเก้าอี้สองตัวโต๊ะหนึ่งตัวแบบนี้เลยครับทั้งเซ็ตอยู่ราคาอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย อ่า เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับสีเสี้ยนขาวนะครับคุณลูกค้าสีเสี้ยนดำก็ราคาเท่ากันนะครับแต่วันนี้ตัวอย่างสีเสี้ยนดำผมหมดครับไม่มีให้ชมนะครับวันนี้เลยพามาชมเป็นสีเสี้ยนขาวนะครับสวยมากนะครับท่านใดผ่านมาอยุธยามาแวะเที่ยวชมได้เบื้องต้นก่อนคุณลูกค้าเดี๋ยวผมให้ขนาดกันนิดนึงก่อนนะครับจะได้รู้ว่าเล็กหรือใหญ่นะครับ ขนาดความความลึกก่อนเลยคุณลูกค้าหน้า top ของโต๊ะนะครับลึกอยู่ที่สี่สิบห้ายาวหนึ่งเมตรสามสิบเซนครับความสูงรวมจาก top บนโต๊ะเนี่ยถึงพื้นล่างเลยอยู่ที่หนึ่งเมตรครับ เก้าอี้ให้สองตัวครับคุณลูกค้าในราคานี้นะครับหน้ากว้างสามสิบเก้าเซนลึกจากหลังถึงนี่เลยนะครับอยู่ที่สี่สิบสามเซนติเมตรคุณลูกค้าความสูงนะครับรวมจาก top นั่งเนี่ยถึงพื้นล่างอยู่ที่หกสิบเจ็ดเซนพนักพิงหลังสูงถึงพื้นรวมอยู่ที่เก้าสิบสามเซนครับคุณลูกค้า เก้าอี้สองตัวนะครับไม้สักแท้เหมือนกันนี่ครับแล้วที่สำคัญไม้หนานะครับดูครับนี่ครับ top บนโต๊ะนะครับนี่ไม้หนามาก สำคัญเลยคุณลูกค้าสีเนี่ยสวยมากๆนะครับตัวนี้เรามีการเขาเรียกว่าฟอกไม้นะครับการันตีก่อนว่าคุณลูกค้าเป็นไม้สักแท้ๆนะท่านใดที่เห็นสีแล้วแบบอุ๊ยไม่เชื่อหรือว่ามันเป็นไปได้หรอสีแบบนี้ทำไมไม้สักมันออกมาเป็นอย่างนี้มันเป็นสีเสี้ยนขาวนะครับคุณลูกค้าต้องเน้นย้ำกันนิดนึงก่อนเลยนะครับ ร้านเราการันตีเลยคุณลูกค้าครับไม้สักแท้ๆเลยนะครับแท้บอกแท้เลยนะครับไม่มีไม้อื่นปนนะครับไม้สักแท้ๆเลยนี่ครับด้านนี้ด้านหน้าครับคุณลูกค้า ดีไซน์ก็สไตล์แบบมินิมอลครับเล็กๆน่ารักรุ่นนี้จะมีสองรุ่นนะคุณลูกค้ามียาวเมตรสามสิบกับยาวสองเมตรยี่สิบเลยยาวสองเมตรยี่สิบจะเป็นเก้าอี้สี่ตัวครับชุดใหญ่เลยนะครับแต่ตอนหลังเนี่ยลูกค้า request กันเข้ามาเยอะมากนะครับทำรุ่นเล็กๆบ้างก็เลยจัดมาให้เลยครับเป็นสองที่น่ารักน่ารักนะครับสไตล์แบบมินิมอลมุมเขาเรียกว่าไว้ชิดกำแพงติดบ้านนะครับก็สวยคุณลูกค้าไว้นั่งจิบกาแฟ หรือว่านะครับไว้เป็นมุมอ่านหนังสือเป็นมุมนั่งทำงานก็น่ารักไปอีกแบบหนึ่งเช่นกันนะครับ ไม้สักแท้ๆเลยนะครับแล้วก็เนี่ยครับราคา มองว่าไม่แพงนะคุณลูกค้าได้ไม้แท้ด้วยนะครับใช้งานยาวๆ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีผมการันตีลูกค้าเลยใช้ไปเลยครับพวกนี้ครับ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับสีเส้นขาว ราคานี้ถ้าใครชอบนะคุณลูกค้ามาดูหน้าร้านได้ยังไงหน้าร้านผมมีส่วนลดให้นะครับหรือว่าราคานี้ผมจัดส่งให้ประมาณห้าสิบกิโลไม่เกินนะผมส่งให้ฟรีเลยราคานี้นะ เก้าพันเก้าร้อย ผมส่งให้ถึงบ้านเลยนะครับก็ประมาณนี้ครับคุณลูกค้าวันนี้เป็นโต๊ะบาร์ญี่ปุ่น สองที่นะครับเมตรสามสิบเซนติเมตรครับสีเสี้ยนขาวท่านใดชอบฝากด้วยครับติดตามเลยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เลยนะครับท่านใดที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่นะครับ ช่อง YouTube เรานะครับฝากกด Subscribe ด้วยเดี๋ยวผมพามารีวิวแบบนี้เป็นประจำครับคุณลูกค้านะครับตอนนี้หน้าร้านมีสองชุดนะครับท่านใดชอบรีบเข้ามาจับจองได้เลยนะครับหนึ่งชุดตัวที่ผมโชว์แล้วก็อีกหนึ่งชุดนะครับอยู่ด้านในอ่าวันนี้มีสองชุดโอ้ขออนุญาตนะครับแอบเหลือบไปเห็นคุณลูกค้านี่นี่นี่ครับอันนี้ชุดอันนี้ชุดอ่าสองเมตรยี่สิบครับสี่ที่ครับชุดใหญ่เลยขออนุญาตเนี่ยแอบแอบพามาชมกันนิดนึงนี่ครับถ้าท่านใดชอบไม่พอชุดนั้นเล็กไปชุดนี้ก็มีนะครับสี่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะครับสี่ สี่ที่นั่งขออนุญาตนะครับนี่ครับกลับมาตัวเดิมแล้วก่อนนะประมาณนี้ครับคุณลูกค้าวันนี้ฝากด้วยเลยปัญญาเฟอร์นิเจอร์ไม้อยุธยาครับเปิดทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์ครับไม่มีวันหยุดเลยนะครับแปดโมงถึงห้าโมงเย็นครับ วันนี้ก็ประมาณนี้ครับคุณลูกค้าเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าก่อนจากกันไปเช่นเคยครับขอให้ท่านมีความสุขนะครับผมร่างกายแข็งแรงที่สำคัญเลยนะครับร่ำรวยเงินทองกันทุกท่านเลยครับผมเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ผมต้องขอตัวลาท่านไปก่อนครับผมสวัสดีครับ